สวัสดีครับ ผมโก้ Product Specialist นะครับ วันนี้เราจะมานะครับลงชื่อเข้าใช้หรือสมัคร User นะครับของตัว DJI Fly เพื่อเราจะทำการ Activate ตัวโดรนแล้วก็ตัวรีโมทนะครับขั้นตอนในการที่เราจะทำการลงชื่อเข้าใช้หรือ Activate ตัวโดรนนี้นะครับ ไม่ยากเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การที่เราจะต้องนะครับลงชื่อเข้าใช้อย่างนี้นะครับ ผมแนะนำให้เรานะครับ ทำการเขาเรียกว่า Register นะครับหรือลงชื่อเข้าใช้ผ่านตัวมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ก็ได้นะครับ เราจะต้องทำการโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า DJI Fly ก่อนนะครับ ขั้นตอนง่ายๆก็คือสำหรับตัว iOS เราสามารถโหลดผ่านตัว Apple Store ได้เลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัว Android เองนะครับ จะมีปัญหานิดนึงนะครับ ต้องต้องอัปเดตผ่านตัว Google Chrome นะครับ ขั้นตอนในการอัปเดตก็ไม่ยากนะครับ เราแค่ดาวน์โหลดตัวไฟล์นั้นมานะครับ ผ่านตัวเบราว์เซอร์ที่เป็น Google Chrome นะครับ ค้นหาคำว่า DJI Fly นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า ดาวน์โหลด เอ พี เค นะครับ เราก็ดาวน์โหลดตัว เอ พี เค นั้นมาแล้วก็กดติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาทำการเข้าแอป DJI Fly ตอนนี้ผมได้โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าแอป DJI Fly เพื่อจะลงชื่อเข้าใช้สำหรับใครที่ยังไม่มี ใครที่ยังไม่มีแนะนำให้เราลงชื่อเข้าใช้โดยใช้อีเมลที่อยู่ในตัวสมาร์ทโฟนของเรา นะครับ เราก็เข้าตรงนี้ครับ แอป DJI Fly อ่ะโอเคครับ ในการที่เราจะสมัครนะครับ ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มีเนาะเราก็เข้าตรงคำว่า login เสร็จแล้วก็ใส่อีเมลที่เราอ่ายังไม่เคยสมัคร อ่าโอเคครับ เสร็จเรียบเสร็จเรียบร้อยใส่ลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อย ลงชื่อตรงนี้จะเป็นแค่ชื่ออีเมลของเราที่อยู่อีเมล อ่าสำสำคัญมากนะครับ เราดูนะครับว่าชื่ออีเมลเนี้ยเป็นของเราจริงๆหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าข้อมูลเกี่ยวกับการลิงก์หรือส่งเข้าไปในตัวอีเมลของเรานะครับ จะได้ถูกต้องแต่ไม่ใช่เป็นการล็อกอินผ่านอีเมลนั้น เป็นแค่ลงชื่อเข้าใช้ผ่านชื่ออีเมลนี้แค่นั้นนะครับ กดคำว่าอ่าตกติ๊กลูกศรข้างล่าง แล้วก็กดถัดไป ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าเรื่องของตัว password นะครับ password เนี่ยสำคัญมากๆ ตรงที่ว่าถ้าใครใส่ไม่ถูกนะครับ หรือตั้งไม่ถูกเงื่อนไขจะไม่ผ่าน เงื่อนไขของเขาเขาจะบอกว่าให้เราตั้งรหัสผ่าน แปด ตัวถึง สิบหก ตัว แนะนำให้ใช้ตัวเล็ก แล้วก็ ตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็สัญลักษณ์ แล้วก็ตัวเลขนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็มาใส่รหัสโค้ดข้างล่างที่เขาโชว์ขึ้นมา ใส่ให้ตรงครับ สี่ คิว ดี เอ็ม ตัวเล็กตัวใหญ่ใส่ให้ถูก พอเรียบร้อยก็กดตรงนี้นะครับ สมัครสมาชิกแล้วก็กดลงทะเบียน อ่าเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ได้อ่า user ในการที่เราจะอ่าเขาเรียกว่า activate ตัวโดรนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อผมได้ user เรียบร้อยนะครับ ได้อ่าจำชื่อได้แล้วอ่า รหัสได้แล้วเป็นของผมเรียบร้อย เราก็มาทำการ เขาเรียกว่า อ่า ลงชื่อเข้าใช้ผ่านรีโมทหรือนะครับ ผ่านตัวมือถือก็ได้สำหรับใครที่ใช้อ่าตระกูลพวก Mini ทู เอช อี ที่ใช้รีโมทที่ใช้อ่ามือถือ แต่สำหรับใครที่ใช้รีโมทแบบนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราลงทะเบียนหรือลงชื่อเข้าใช้ในตัวรีโมทเอง ตั้งแต่ตอนแรกอาจจะไม่ผ่าน ก็จะติดปัญหาตรงนี้อยู่ ดังนั้นให้แนะนำให้สร้าง user ที่มือถือก่อน เมื่อเราได้นะครับ เมื่อเราได้ตัว อ่าเขาเรียกว่า user เรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำการล็อกอินผ่านตัว รีโมท ใครที่ใช้รีโมทที่เป็นตัว ดี เจ ไอ อาร์ ซี ดี เจ ไอ อาร์ ซี ทู หรือ ดี เจ ไอ อ่า อาร์ ซี Pro ตัวนี้นะครับ ก็มาทำการลงชื่อเข้าใช้ วิธีการลงชื่อเข้าใช้ง่าย ๆนะครับ เบื้องต้นเราจะต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ จากตัว พื้นที่ที่เราอยู่ อย่างเช่นในบ้านหรือ ที่ไหนก็ได้ที่เราต้องการที่ใช้เน็ต เราสามารถปล่อย hotspot จากตัวสมาร์ทโฟนของเราก็ได้ เราก็ปล่อย hotspot ก่อน เสร็จแล้วเราก็ทำการเขาเรียกว่า มาเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านตัวรีโมท เราปัดหน้าจอลงสองทีอย่างนี้ครับ ปัดปุ๊บแล้วก็ปัดยาว แล้วก็กดแช่ตรงคำว่า Wi-Fi เสร็จแล้วก็จะขึ้นตัวอุปกรณ์ที่เป็น Wi-Fi ขึ้นมาหลายตัวเลย เราก็เข้าตัวของเรานะครับ อันนี้ผมใช้ตัวนี้อยู่ เราก็ใส่รหัส ของเรา อ่ากดเชื่อม ตัวรีโมทที่เป็น อาร์ ซี Pro เปรียบเสมือนเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งแต่ว่าไม่มีไม่ได้มีซิมนะครับ ไม่ได้มีอินเทอร์เน็ต เราต้องเราต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตให้เขา โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดอ่าลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ ตรงคำว่าโปรไฟล์ ล็อกอิน เดี๋ยวผมขอล็อกอินก่อน อ่าใส่ชื่อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ กด next จิ้มลูกศรถูกแล้วกด next เสร็จแล้วเราก็มาใส่รหัสของเรา อ่าแล้วก็กดล็อกอิน เป็นอันเสร็จสิ้นในการที่เราจะลงชื่อเข้าใช้ในตัวรีโมทที่เป็น อาร์ ซี Pro นะครับ โอเคเรียบร้อย ต่อมานะครับ เมื่อรีโมทถ้าเป็นรีโมทเพิ่งแกะมาใหม่เลย เขาจะให้เรากดคำว่า activate เพื่อเปิดใช้งาน มาดูตัวอย่างนะครับ ตัวโดรนตัวนี้นะครับยังไม่ทำยังไม่ได้ทำการ activate นะครับ วิธีการของเขาก็คือเราต้องทำการเชื่อมต่อระหว่างตัวรีโมทกับตัวโดรน นะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือว่าเราเปิดโดรนขึ้นมาโดยการกดตัวปุ่ม power นะครับ ด้านหลังสองทีแค่ยาว หนึ่งสั้นหนึ่งทีสั้นแล้วก็อีกหนึ่งทียาว จนใบพัดเริ่มขยับแบบนี้ อ่าแล้วก็วางโดรนลง ในกรณีที่เราซื้อโดรนมาใหม่ๆ ตัวโดรนเองกับตัวรีโมทจะทำการ pairing และจับคู่กันเรียบร้อยแล้ว สมมุติว่า ตัวโดรนตัวนี้อ่าไม่ได้มีการจับคู่มาก่อนตั้งแต่ตอนแรก เราจะต้องมาทำการจับคู่เองนะครับ ก็ขั้นตอนไม่ยากเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง วิธีการเชื่อมต่อตอนนี้นะครับ ตัวหน้าจอของตัวรีโมทเองนะครับ ขึ้นว่า activate ดี เจ ไอ device ก็คือเปิดเครื่องใช้งานให้กับ aircraft aircraft คือตัวโดรนเราก็แค่กดคำว่า agree ครับ รอสักครู่ก็น่าจะประมาณไม่เกินนาทีครับ เดี๋ยวเขาจะทำการลงชื่อเข้าใช้ให้ แล้วก็เปิดเครื่องใช้งาน ถ้าเราไม่ทำขั้นตอนนี้ตัวโดรนจะไม่สามารถบินได้ โอเค เขาจะขึ้นว่า activate successful เรียบร้อยใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เขาจะขึ้นโชว์เรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆ ซึ่งขั้นตอนนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะ มีอินเทอร์เน็ตที่ไม่ได้แรงพอ ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะอัปเดตก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เมกะไบต์ ซึ่งเกือบหนึ่งจิกเลยอ่าเป็นจิกเลยครับ ซึ่งพันกว่าก็ประมาณหนึ่งจิกนะครับ ประมาณหนึ่งจิก ดังนั้นนะครับ ถ้าในกรณีที่เรา มีคอมพิวเตอร์นะครับ หรือ มีอุปกรณ์อย่างเช่นคอม เราสามารถที่จะเอาตัวคอมพิวเตอร์เองนะครับ มาอัปเดตผ่าน ผ่านคอมได้ อัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่านคอม ผมแนะนำอัปเดตผ่านคอมจะดีแล้วก็เสถียรกว่า ในกรณีนี้ถ้าเราเกิดว่าเราอัปเดตผ่านตัวรีโมท อาจจะต้องใช้เวลานาน แล้วก็อาจจะทำให้ตัวโดรนนั้น อัปเดตไม่สมบูรณ์นะครับ ผมขอข้ามตัวนี้ไปก่อน อ่าโอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเตรียมตัวนะครับ ลงชื่อเข้าใช้นะครับ แล้วก็การสมัคร User นะครับ จบไปเรียบร้อยแล้วก็เบื้องต้นเช็คแบตเตอรี่ก่อน อ่าแล้วก็มาลงชื่อเข้าใช้นะครับ ไม่มีชื่อก็สมัครชื่อลงเข้าใช้ เสร็จแล้วเราก็มาทำการ activate ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการเขาเรียกว่าผูกไอตัวบัญชี ดังนั้นการที่เราจะดูว่าบัญชีของเรานะครับ ได้ทำการผูกหรือยังเข้าคำว่า profile เข้าคำว่า device manager อ่า อ่า management เนี่ยครับ เสร็จแล้วจะมีอุปกรณ์โชว์ขึ้นมาเขียวๆว่ามีการเชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์อ่า โดรนอยู่ กดตัวนี้เข้าไปครับ Mavic สาม Pro นะครับ ชื่อตัวนี้ทำการผูกไปแล้วก็คือเป็นชื่อว่าอีเมลของผม นะครับ ถ้าเราอยากจะลบก็กด remove นะครับ เพื่อจะลบออก ดังนั้นเราต้องการที่จะไปเชื่อมกับรีโมทตัวอื่นนะครับ เราจำเป็นจะต้องนะครับลงชื่อเข้าใช้ตัวนี้ให้ด้วยนะครับ ให้ให้ตรงด้วย ถ้าไม่งั้นนะครับ มันจะไม่ใช้มันจะใช้งานไม่ได้ เขาจะขึ้นให้เราผูกอุปกรณ์ใหม่ แต่แล้วถ้าเกิดว่าอีเมลตัวนี้ไม่ได้ตรงกันนะครับ สมมุติว่าผมใส่อีเมลกอไก่เข้าไปแล้วก่อนแล้วกันตัวเนี้ย แล้วผมเอารีโมทใหม่มา แล้วมาเชื่อมขอไข่ มันจะบินไม่ได้นะครับ เราต้องใส่อีเมลใส่อีเมลกอไก่เข้าไปนะครับ โอเคอ่ะ มาลองสินค้าตัวจริงได้ที่นี่เลย ดี เจ ไอ Experience Store by Big Camera ที่ เอ็ม เค Center ชั้น ห้า พร้อมสิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้า Big Camera สามารถเข้าร่วมกิจกรรม ดี เจ ไอ Workshop เพื่อเรียนรู้วิธีการใช้งานสินค้า ดี เจ ไอ แบบ Exclusive ได้ทุกเดือนติดต่อรายละเอียดได้ที่ Facebook Big Camera แล้วพบกันครับ